วิธีการสมัคร MyRestaurant และทำความเข้าใจข้อมูลยอดขายเชิงลึกผ่านรายงาน คุณสามารถสมัคร MyRestaurant ง่ายๆ เพียงเข้า lineforbusiness.com/myrestaurant แล้วคลิกเริ่มใช้งานฟรี โดยคุณจะต้องมีบัญชีใน Line Official Account และบัญชีในวงใน Merchant App เพื่อติดตั้ง MyRestaurant จากนั้นเข้าสู่ระบบด้วยบัญชี Line หรือ Business Account เลือก Line Official Account ที่ต้องการเชื่อมต่อแล้วกด Activate เลือกร้านหรือสาขาที่ต้องการเชื่อมต่อกับบัญชี MyRestaurant คุณสามารถดูรายงานเพื่อทำความเข้าใจข้อมูลยอดขายเชิงลึก และทำความเข้าใจลูกค้าของคุณมากขึ้น โดยเริ่มจากคลิกไปที่รายงาน ซึ่งจะแบ่งออกเป็น 2 หมวดด้วยกันคือ ยอดขายและลูกค้า ในส่วนของรายงานยอดขาย คุณสามารถดูภาพรวมยอดขาย จำนวนออเดอร์ ยอดเฉลี่ยต่อออเดอร์ ยอดขายแบ่งตามวันในสัปดาห์ ยอดขายแบ่งตามชั่วโมง และรายได้ที่สูญเสียจากออเดอร์ที่ถูกยกเลิกได้ นอกจากนั้นคุณยังสามารถเลือกดูข้อมูลยอดขายเฉพาะของแต่ละสาขา ตามประเภทออเดอร์ หรือช่วงเวลาได้ในแถบแรกด้านบน ในส่วนต่อมาจะเป็นภาพรวมสถิติ ซึ่งจะแสดงยอดขายของแต่ละประเภทของออเดอร์ เมนูขายดี และสาขาขายดีได้อีกด้วย ในส่วนของรายงานลูกค้า คุณสามารถดูภาพรวมผู้ใช้ทั้งหมด หรือจำนวนลูกค้าที่สั่งซื้ออาหาร และผู้ติดตาม Line Official Account ของคุณทั้งหมดได้ โดยจะแสดงรายละเอียดของจำนวนผู้ใช้ในแบบต่างๆ ไว้ด้วย ไม่ว่าจะเป็น ผู้ใช้ที่ซื้อแต่ไม่ติดตาม ผู้ใช้ที่ติดตามแต่ไม่ซื้อ ผู้ใช้ที่ซื้อและติดตาม ต่อมาจะเป็นส่วนของลูกค้าที่สั่งซื้อ โดยจะแสดงจำนวนลูกค้าทั้งหมด ลูกค้าใหม่ ลูกค้าที่ซื้อซ้ำ และยอดซื้อเฉลี่ยต่อคน ในส่วนถัดมา คุณสามารถดูกลุ่มลูกค้า โดยแบ่งตามประเภทออเดอร์ โอกาสของกลุ่มผู้ใช้ที่ซื้อแต่ไม่ติดตาม ยอดซื้อเฉลี่ยต่อคน ความถี่ในการสั่งซื้อของลูกค้า และลูกค้าแบ่งตามสาขา นอกจากนั้นคุณยังสามารถดูผู้ติดตาม Line Official Account ที่แบ่งเป็น ผู้ติดตามทั้งหมด ผู้ติดตามจริง ผู้ติดตามที่ไม่มีความเคลื่อนไหว ผู้ติดตามที่บล็อกคุณ รวมถึงโอกาสของกลุ่มผู้ใช้ที่ติดตามแต่ไม่ซื้อ ให้สั่งซื้ออาหารจากร้านคุณ เพียงเท่านี้คุณก็สามารถดูรายงาน เพื่อวางแผนธุรกิจของคุณให้เติบโตขึ้นได้ด้วย MyRestaurant